อ้าวดูสิครับเพื่อนเราอยู่กับอะไรครับอยู่กับของเล่นนั่นเอง ตัวนี้ครับก็คือเจ้าไดโนเสาร์ติดปีกแบบชนถอย แน่นมาแล้ว ใส่หาง ใส่ปีก แล้วก็ปีกข้างหนึ่ง เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ ว้าวนี่ครับ มันก็โอเคอยู่นะ ใช่ไหมมันมีเสียงมีไฟด้วย แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ เนี่ยครับ ปลาโลมา dolphin ladybird เต่าทอง โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย